สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สถานีเกมเก่า Game Station กลับมาแล้วนะครับ วันนี้มาในคอนเทนต์สูตรกดมือง่ายนิดเดียว ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าในอดีตนะครับ สูตรกดมือเป็น secret หรือเป็น trick เล็กๆ ลับๆนะครับ ไว้สำหรับทำสูตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มตัวละครหรือ ในการทำสูตรเลื่อนด่านนะครับ ซึ่งวันนี้เรามากับเกม Ninja Warrior และเราจะมาแนะนำสูตรเลื่อนด่านนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ Ninja Warrior นะครับวางจำหน่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะครับในเวอร์ชันญี่ปุ่น ก่อนที่เวอร์ชันอเมริกานะครับจะวางจำหน่ายในเดือนถัดมาในเดือนกุมภาพันธ์ ในปีเดียวกันนั่นเองครับผม ตัวเกมนะครับเป็นแนวผ่านด่านด้านข้างนะครับมีผู้เล่นให้เลือก สาม ตัวละครด้วยกันมีคุโนอิชินะครับมีนินจาและก็มีคาไมตาชิซึ่ง สาม ตัวละครนี้นะครับเป็น Android นะครับหรือมนุษย์ดัดแปลงนั่นเอง จุดเด่นของเกมนี้นะครับที่แตกต่างจากเกมต่อสู้แนวบุกด่านด้านข้างทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของเมื่อกดปุ่มโจมตีค้างนะครับสามารถป้องกันการโจมตีของศัตรูได้นะครับแล้วก็มีการใช้ท่าไม้ตายเมื่อเก็บเกจได้เต็มนะครับ แต่เกมนี้จะแอบยากเล็กๆสำหรับคอเกมมือใหม่ๆนะครับเพราะว่า ตายก็คือตายเลยจบเลยทันทีนะครับก็ต้อง continue ใหม่ อย่างในคลิปนี้นะครับที่เราเห็นนะครับเป็นการกดปุ่มนะครับโจมตีค้างไว้ซึ่งจะเป็นการทำให้ตัวของเรานะครับป้องกันการโจมตีของศัตรู สำหรับเกมนี้นะครับเน้นที่การบริหารพลังนะครับไม่ให้เสียพลังง่ายๆจากศัตรูลูกกระจอกต่างๆนะครับเพราะว่าปลายทางนั้นโหดดิบและเถื่อนมากจริงๆครับ ศัตรูมีความหลากหลายพอสมควรเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับและต้องบอกว่าไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่จะผ่านด่านในแต่ละด่านนะครับเราต้องมีทริคนะครับในการต่อสู้และก็ไหวพริบที่ดีในการจัดการกับศัตรูด้วยนะครับถ้าเดินเข้าไปอัดสุ่มๆอย่างเงี้ยบอกเลยครับว่าไม่รอดแน่นอนนะครับยิ่งตอนโดนรุมนะครับบอกได้คำเดียวเหนื่อยครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสูตรเลือกด่านนะครับสำหรับเกมนี้ ทำยังไงนะครับเดี๋ยวกดให้ดูกันเลยไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นที่ฉากไตเติลนะครับแล้วกดสูตรตามนี้เลย กด X กับ Y นะครับค้างไว้นะครับ แล้วก็ A สี่ ครั้ง B สี่ ครั้ง A B สี่ ครั้งนะครับมาดูผลลัพธ์กัน X Y นะครับ A สี่ ครั้ง B สี่ ครั้ง A B อีกสี่ครั้ง เห็นไหมล่ะครับสูตรติดแล้วครับนี่เราสามารถเลื่อนด่านไปถึงด่านสุดท้ายได้เลยนะครับสามารถจบเกมได้อย่างรวดเร็วทีนี้ก็อยู่ที่ฝีมือเราแล้วล่ะครับว่า จะสามารถจบเกมนี้ได้หรือเปล่า ก็นับว่าเป็นสูตรกดมือในอดีตนะครับที่ถูกซ่อนไว้ในเกมนะครับเอามาแบ่งปันกันในวันนี้ครับผม สำหรับคนที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากช่องทางของเรา และที่สำคัญนะครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ ฝากทุกคนกดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในโอกาสต่อๆไปนะครับผม ส่วนตัวผมในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย